พี่นนท์ทำแบบนี้ทำไมคะ แทงข้างหลังอลิสแบบนี้มันไม่เกินไปหน่อยหรอพี่
เดี๋ยวขอโทษนะพี่ไปทำอะไรเหรอ
พี่โทรหาลูกค้าลับหลังอลิสแบบเนี้ย จนลูกค้าไม่สนใจซื้อกองทุน
ใจเย็นก่อนดีกว่านะครับคุณอลิส มันอาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดกันก็ได้ใช่ไหมครับพี่นนท์
ลูกค้าเป็นคนพูดเองกับปากจะเข้าใจผิดได้ยังไง พี่นนท์ทำแบบนี้ทำไมคะ เรายังอยู่ทีมเดียวกันอยู่หรือเปล่า ไหนบอกว่าให้ทำงานกันเป็นทีม อลิสตั้งใจทำยอดเพื่อทีมเรา แต่พี่หักหลังทีมแบบนี้พี่ต้องการอะไรกันแน่
อลิส พี่ไม่ได้เจตนาจะหักหลังทีมหรือว่าหักหน้าใครนะ แต่พี่ไม่โกหกลูกค้า
พี่นนท์ยังยืนยันแบบนี้อีกเหรอคะ
อลิสเกรงใจพี่นนท์หน่อยนะครับผมว่าเราไปคุยกันที่ออฟฟิศดีกว่าครับ
ตอบสิคะพี่นนท์ พี่ทำแบบนี้เรื่องมันยิ่งบานปลายนะคะ
พี่แค่พูดความจริง ว่ากองทุนเนี่ยมีความเสี่ยงแค่ไหน แล้วก็ให้ลูกค้าเป็นคนตัดสินใจเอง
พี่ไม่สนใจเลยอะว่าคนอื่นเขาจะทำงานหนักยังไงสนใจแต่ตัวเอง ถ้าพี่ยังทำงานแบบนี้เราคงร่วมงานกันไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
อลิส นี่มันกลางร้านนะเบาๆ
เบาได้ยังไงอะดูพี่เขาดิอยู่ทีมเดียวกันอะไม่ใช่ไปพูดลับหลังลูกค้าแบบนี้ถ้าไม่เห็นด้วยก็ควรจะมาพูดกับฉันตรงๆต่อหน้า
แต่ไม่ใช่ด่าเขาตรงนี้ไง คนอื่นจะมองกันยังไง ไป ไป